ขารู้เอ็งไปจับนางผู้หญิงคนนั้นมาเอาตัวมาน่ารักไหมน่ารักมานีนะเล่มไรเผ่อล้นร่วสาหา นม่งไม่เคยผ่านมือชายใดมาก่อนเจ่าไม่เคยเลยเอาแหละถ้าได้กินเหมือนจะมีคนจากเผ่าอื่นมาที่นี่ฮะนับคนนับคนคนเรามีกี่คนตรงนับใครนับก่อนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด พี่พอคูสองคนมาเนี่ยใจรเาเองสองคนซ้อมมันไฮ้ไไไพวกเดียวกันเราพูดเดียวกันฆ้าบันไดวางดาบซะแล้วเจ้าไปนั่งตรงนูนเอาแล้วเอาล้วครับคุณผู้ชมครับตอนซ้อมไม่เป็นอย่างนี้นะครับหตัวปนอย่างคุณต๊อกคุณตั๊กคุณอินมาเยือนรายการทิงร้อยทั้งทีงานนี้พี่พี่แก๊งสามชา ไร้เตรียมทีเด็ดมาเสร์ฟภัยไว้เรียบร้อยแล้วล่ะครับสู้มันมัดมัดลงมกันเชื่ได้ม้ยเฮ้ยมาเฮ้ยเฮ้ยถูกครับเอาละครับมีมัดเชือกขนาดนี้สงสัยเรื่องใหญ่แน่ครับคราวนี้ไม่อวัตตินันมัดอาไว้ยว้ยใช่ นี่ครับโอ้โหคุณอิมคุณต๊อกนี่ยังสนุกครับแต่คุณตั๊กครับเริ่มหวาดกลัวซะแล้วครับจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้เอาละครับและพิธีกรรมของเแ่านี้ก็เริ่มขึ้นข้ามกลางความกลัวของทั้ง3าครับดูสิครับหาทางแกงสามชาติของเราจะมีความสุขมากนะครับดูคุณมัครับนี่ครับโอ้โหแม่ยั่วยุทั้งสาน่าดูครับมาแล้วครับผู้ชมครับ โอ้โหทีมงานของเรายกกรงเข้ามาเลยครับโอ้ตลอดยันด้วยเหรอเดี๋ยวพี่เข้าจูน้าเขาดูน้าเ้าก้เยคุณอิมคุณตั๊กคุณต๊อกนี่ตอนนี้ไม่รู้จะตากรรมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับแต่แน่ๆครับต้องเข้ากรงพร้อมกันทั้งสามคนครับคือสีหน้าครับ แต่ละคนนี้หวาดกลัวครับไม่รู้จะเจออะไรบ้างครับเจ้าสองคนดูแปลกปลอไมไ่เหมือนพวกข้ามันปีกอะเราก,ก็ข้าเนี่ยหักหลังเหรอตอย่าไปคุยกันข้ามันเอาละครับมาดูว่าในกรงนี้จะเกิดอะไรขึ้นครับ้ต้องเปิดผ้าแล้วล่ะครับโอ้โหนี่ครับคุณผู้ชมค,ครับโอ้โหที่แท้เป็นตุ๊กตาครับแม่กองเชียร์ตอนนี้กรี๊ดกันใหญ่เลยนะครับ เลยสร้างความขุ่นกับทั้งสามมากเลยนะครับตอนนี้อะไรพี่อะไรหัวหัวดูครับคุณตั๊กพยายามถามทีมงานว่าใช่งูหรือเปล่าครับโอ้โหแม่ที่แท้เป็นตุ๊กตาครับนี่ครับแม่น่ารักขนาดนี้ไม่น่ากลัวนะครับแต่ยังไม่หยุดแค่นี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวดูครับของจริงมาหนี่แหละครับโอ้โหตรงถึง แตกเลยนะครับตอนนี้โอ้โหคุณตั๊กคุณต๊อกคุณอินกระเจิงเลยนะครับตอนนี้วิ่วิ่งว่ง่วดครั้งครับนี่ครับไม่รู้ตัวมาก่อนครับทีมงานของเราอุ้มหมูตัวใหญ่เข้ามาเลยครับโอ้โหเป็นไงครับวว่วโอ้โหคุณตั๊กของเรากลัวมากครับวิว อินไปแล้วครับโอ้โหคุณมัมมาแล้วครับวิ่งมันแต่เมื่อไหร่ครับเนี่ยทำไมกรงแตกจะไม่แตกได้ไงล่ะครับงูตัวขนาดนั้นตอนนี้แกงสามชาติกระเจเิดกระเจิงหมดครับแม่คุณมัมยังมีอารมณ์เล่นอีกนะครับ<อ>คุณมัมให้รู้จะตากรรมซะแล้วครับโดนทีมงานหักหลังครับเจอล็อกแล้วครับและแล้ว ที่แกล้งเขาไว้มาแล้วครับพี่งูใหญ่ของเรานะครับดูครับทั้งอ้อนวอนทั้งขอร้องเอาวล้วคุณหมามครับแน่โดนเต็มขนาดนี้ดูสีหน้าครับไปแล้วครับโอ้โหแรงแกเยอะครับดิ้นจนหลุดมันได้ครับเฮ้ดูครับยังมีอารมณ์สนุกอีกครับคุณหมามของเรา มเมื่อกี้เพิ่งแกล้งเขาอยู่ใแคคครับโอ้โหดูนะครับแม่ตอนแรกครับเป็นตัวตั้งตัวตีให้แกล้ง3มคนนี้และแล้วตัวเองก็โดนซะเองครับนี่ครับสีหน้าคุณหมามครับโอ้โหร้องขอความช่วยเหลืออย่างเต็มที่แม่คุณหมามครับน้องๆทีมงานเขาหยอกเล่นนะครับพี่มัม